ครับสวัสดีครับวันนี้เรามากับเสี่ยแจ็คดัมซิ่งแล้วก็พี่ดาบสายเซิง
เอ้ย
ถือใจแห้ง
กับพี่เสี่ยโต้งนะครับ คนขยันวันนี้เราพากันมาดูรถเทรลเลอร์
อยู่สุรินทร์
อยู่จังหวัดสุรินทร์
มีรถสวยให้มาให้ดูหน่อยครับพี่น้องครับ
นี่ครับที่ไหนสวยๆมาส่งมาเลย ครับ
เสียงเพลงมันเขาสลิกพิษลิขสิทธิ์เพื่อนพิษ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 
นี่ครับดูบรรยากาศนะครับที่
ดูน้ำครับให้ดูน้ำครับ
ดูน้ำ
ดูช้างด้วยครับ
ดูช้างด้วยนะครับพี่ดำภาคหน่อยครับภาคหน่อย
วนน้ำเยอะ
เกียดเด้
เยอะนะครับ
ๆน้ำมูลมีฮอตทรายครับเอาดูดทรายด้วยครับ
อ๋อมันยังดูดใต้เสือดีนะ
แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำมูลครับ
บุญมาเอาไส้พี่นะครับ
วันนี้เราไปมุ่งหน้าไปสุรินทร์ครับ ไปซื้อช้างครับ
ไม่ใช่ช้างอันนี้ครับพี่ดาบสายเซิงนะครับ เสียแจ็คดับซิ่ง ก็พี่เสียโต้งนะครับเบาเบาพอนะพี่โต้งไม่เอาอยากมีฉายากับเพื่อน
ไอ้น่ะเสื้อหอกล่องคนเดียวนะสายเสื้อ
พี่ดาบนะครับดูครับใครชอบอ่า การเงินมีปัญหานะครับใส่ชุดนักศึกษามาหาได้เลยนะครับ
ใส่สินมาหา
ใส่สินใส่สินก็เอาครับใส่อะไรเคี้ยวหมากก็เอาครับผมซื้อกระตาหมากมายิ่งดี
กำลังไปตรวจเลือดด้วยว่าเป็นเอแท้ว่าแท้
นี่ครับบรรยากาศ จุ๊บโอเคครับผม
แค่นี้แหละครับ
นิ้วเปื้อลึบหมดแล้วนะครับปั๊มบ่อยมาก แต่ใช้บ่อยมากลึบหมดเลยใช้เยอะไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องทรัพย์เกษตรไทย
เศรษฐีลูกเรือฟาร์ม
สวัสดีครับ อยู่ดีสำบายมีแห้งกินข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าเด้อบ่อ้วนกับพี่ มอมี่กระทุก
โฆษณาเสือนะ
เสียนะครับเสียบ้านเกษตรฟาร์มจำหน่ายไนโตรเจนเหลว น้ำเชื้อวัวควายแล้วก็อุปกรณ์ทางการเกษตร สวัสดีครับ